EDI
ทำไมต้องเซฮาย
ฮัลโหล
Say fuck you ก็ได้
fuck you อีดิพิมพ์ไป ไม่กล้าว่าแม่งไม่กล้า
ดี
ยังไม่เจอเลยเนี่ยอีดีคนไหนวะเนี่ย
อย่าเลย
ปาล์มช่วยหาดิ
นี่ไงไอ้เกยนั่นไงไดรูไดลาว
เหี้ยจอแม่งเหี้ย
จริง
อินฟโนนี่อินฟโนในทีมเราเอดี
ช้า อาปสกโย
สวัสดี 6คนดูครับผม
เรือ มันก็สกโย
เฮ้ย หาย
สำรวมนะก็ตีมอยู่สำรวมสำรวมหน่อย
ชัตพลครับเสียงเมื่อกี้เสียงเด็กเกรียนชัตพลครับ
สำรวมหน่อยสำรวมหน่อย
สำรวมหน่อยสำรวมหน่อย
ใช่
ตีมอยู่สำรวมหน่อย
ชัตพลจ๊อบครับ
อืม
หัวหัว ชุดผมเท่อะชุดสีม่วงชุดผมเท่ปะโอ้โหดูดิ โคตรเอาเลยว่ะ หัวหัว
รู้อยู่คนเดียว
อีกระเทย
อีก
มันก็ชุดอะไรครับ
มันคือชุดอะไรเหรอครับคุณนายสีม่วงเนี่ยครับ
มาจาก
เยเก่งครับผม
อะไรนะ
เยเก่ง
อะไรนะ อะไรวะ
ฮะ ไม่หมายถึงว่าชุดสีม่วงนี่ได้มาไงครับคุณนาย
ชุด วอลอันดับหนึ่งครับผม thank you จ้าโหยมาตลอดเลยคนนี้
ตาบอกมึงไม่แวะไปโดเนทกูบ้างเลยควย
เอาแล้ว
ขอเพจหน่อยเดี๋ยวไปโดเนทให้มั่งมีเงินใช้มั่งปะเนี่ยไม่ใช่มัน
กู
ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า
เออ
เล่นด้วยกันปะ
เขาเอาค่านมลูกมาโดเนท
เออ
<laughs>
จ้าเอาข้าวนมลูกมาโดเนทไม่เอานะจ้า รู้สึกผิดนะ เสียใจเลยนะ แต่ไงก็รักนะจุ๊บจุ๊บ ของจริง
ไอ้คุณจอบไอ้ที่เปลี่ยนอาชีพตอนวอนี่มันเปลี่ยนตรงไหนอะ
ครับ อ๋อก็อยู่ในลงทะเบียนรายละเอียด unit
ลง
ลงรายชื่อ unit อะไรสักอย่างมั้งผมจำชื่อไม่ได้ จริงๆควรทำเพิ่มไหมมีแค่สองอาชีพพอ
อย่างนี้
เดี๋ยวรอก่อนนะจ้าปักเป้าอ่ะเดี๋ยวถามให้อีกทีนึง <laughs> สวัสดี17คนดูครับผมขอบคุณครับ ปาล์มขึ้นบนอยู่วะปาล์ม
โอ้ย
แพ้เล็บอยู่มัน
เข้าหลังได้เนี่ยปาล์ม
ไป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 
เนี่ยอยู่ตรงหอคอยเนี่ย
กลางไปอะไรขึ้นมา
เห็นปะเห็นปะมันบัฟอยู่นะมันบัฟอยู่อย่าเพิ่งตีก็ได้
รับหมดแล้ว โคตรหิว
โอ้ นั่งอย่างเงี้ยใครมาก็ตายอ่ะนั่ง
พี่ว่างไหมครับ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยลงไอ้เหี้ยลงไอ้เหี้ยลง
ว่าง ไม่ได้เล่น
ยังไงอะโน่ยังไงอะสนใจปะล่ะโน่ อยากเล่นปะโน่ ลิงเขาต้องกินกล้วยนะรู้ป่ะเพื่อน ลิงเขากินกระท้อนไม่ได้ โอ้ยเหี้ยแม่งลงขวางไอ้สัตว์ ไม่นะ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 
ถอยมาก่อนหนึ่ง
เหี้ยเบอร์เซอร์กูตายตัวนึงแล้วเนี่ย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
สวัสดี14คนดูครับ เจ็บหนักเลยว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์ กำลังจะกดซื้อดาวเลยไม่ต้องเอาแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูขอโทษเพื่อน เอ้ยกูขอโทษกูขอโทษ กูไม่เคยว่ามึงนะเว้ย
คนอย่างนี้ ไม่น่าเก็บเอาไว้
ผมต้องไปไงต่อไหนไหนบอกสิ
หึ
ไม่น่าเก็บเอาไว้อะไร
ไม่เก็บเอาไว้ไม่ต้องไปไงต่อ
เหรอ
ด่ามึงนี่แหละ
จ็อบตีเปล่า
เล่นกับตานายไง
อ๋อ
เดี๋ยวรอเนี่ย7 นาทีไฟกัน
เอ๋ อ๋อ
ทิ้ง
ขอบเอ้ยเอ้ยไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มไอ้กี้มาไอ้กี้
SLP ออกกันยังเอ่ย
อย่า
เข้ามาป๊อกกี้มา
ออกกันยังคืออะไร
หมายถึงเคมกันหรือยัง
โอเควันที่ 5ไม่ใช่เหรอ
ยัง
ปาล์ม
ไม่รู้สิ
ป๊อกกี้มาปาล์ม
เคมพรุ่งนี้เคมพรุ่งนี้5 ทุ่ม
เดี๋ยวทำเงียบเลยนะไอ้ปาล์มไอ้สัตว์
เปิดไอจีเร็วเปิดไอจีเร็ว
ไอ้ปาล์มกี้มาไอดอลอ่ะ
7 บาทแล้วอ่ะขึ้นมา7 บาท ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นเท่าไหร่
ผมว่ามันน่าจะขึ้นไม่เกิน8 หรือ9 บาทอ่ะ
มึงจะหนีไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
เพราะว่าดูกราฟแล้วแม่งเหมือนเป็นขาลงแล้วมันก็แค่ ทำไฮใหม่
สวัสดี15คนดูครับ
เราไม่ดูกราฟครับเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงพรุ่งนี้ปุ๊บก็ขาย
เต็ม
น่าเกลียด
ไม่สนใจ
ขายอย่างเดียว
เกินแล้วไอ้สัตว์
เออ
เราไม่สนว่าเท่าไหร่ได้ตังค์ขายก่อน
เอ้ย แต่ถ้าช่ว
มันทุกคนมันจะขายอยู่แล้วอ่ะ
งวันที่5เขา
ใครจะเก็บ
เฮ
กลับตัว
ไว้บ้าง
ี
นี่
ย กูเล่นเฮียอะไรของกูเนี่ย
วันที่21 นี่ มีแววเกิน7 บาทนะครับ
เดี๋ยวเจอแบบบอมนะช้ำเลยนะไอสัตว์ขาย4
มี
บาทผ่านไป5 วันพ่อมงตาย12 บาท
เออ
สัตว์กว่าจะตายยัดแม่
ผมคิดว่าเงินมันไม่กลับเข้า SLP เร็วขนาดนั้นหรอก
ขอบคุณครับคุณเป้
ใช่
ตอนเนี้ยนะเพราะว่า
ขอบคุณมากครับผม
ไอ้ บิตคอยเงินมันไหลไปที่อื่นอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ที่อื่นกำลังไอ้นี่เลย
มันไม่มีทางที่จะกลับตัวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ
ไอ้ปามบีบวกได้ปะปาม
เอ้ย
ได้อยู่มาเข้าหลังได้
รอดูกัน
มันปิดประตูดิเฮียไม่ให้เอาม้าเข้าอ่ะ
ทำไมถึงลบโพสต์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แม่งเล่นฉลาดอยู่นะ
อยู่ไหนวะเนี่ย12 กรกฎาค
มันบางแล้วนะบางเดี๋ยวที่
มดาวห้า
มัน
ฮีโร่กลาง
ย้ายเมื่อเดือน วันที่ 20
ไม่ได้หรอกม้า
มีฮีโร่ไม่มีหอม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก สวัสดี19คนดูครับเฮ้ยทำไมวันนี้คนเยอะเนี่ย
อืม คนดูดวงไหม
ดูดวงไหมดูดวงไหม
เออดูดวงไหม
เข้าถ้าดูดวงเข้าดิสมาเลยครับอยากได้ยินเสียงครับ
แม่งตัวเขาเลยไปดูดวง
เอ้ย
เฮ้ย
กี้อยู่ไหนวะกี้อยู่ไหนวะมีคนชอบอ่ะกี้
เกี่ยวปะไม่
ใช่เราชอบเธอนะ
ตอบมามีผัวแล้วค่ะจบเลยนะ
เออบอกมีเมียแล้วครับนี่
ไอ้เหี้ยปอมไง
ก็มีแล้วไงก็มีแล้วไงแ
ฮาเลยนะ
ไอ้เหี้ยปอมไง
ต่ถ้าตอบกลับมาปุ๊บ
ต่อกลับมาทำมีอะไรนะ
มีผัวแล้วค่ะอย่างงี้
มีเมียแล้วครับ
เรียบร้อยเลย
เหมือนวันนั้นน่ะที่เพื่อนตาอามเข้ามาแล้วกูแกล้งเล่นน่ะมีแฟนยังครับอ๋อแต่งงานแล้วค่ะ
ใช่เหรอ
เลย
จริงเหรอโอ้โห
เอ้ยอยากหา
โหดสัตว์
คุณมันแย่อะ
โหดจัด
20
เฮ้ยคนดู16คนเลยว่ะสวัสดี16คนดูนะครับ
เดี๋ยวเร็ว17แล้วไป จัดมาได้นะรับจ้างฆ่านี่ไปอีกหนึ่งศพ แลกดาวครับรับจ้างฆ่าแลกดาวครับไอ้ปั๊มเอเข้าแล้ววะ
จังหวะสุดท้ายเขาแม่นจริงๆคนนี้
เอเข้าเยอะเอเข้าเยอะกูตัดอยู่ สวย เพื่อนเบิกมายัดเลยวะ หายไปเลยดึกๆไม่เจออย่างเหงาโดนทิ้งเอาคืนนี้จัดไปเมื่อวานผมง่วงอะดิตาเป้ อย่างแย่
กิววอร์แพ้ไงเป้ก็เลยไม่มีอารมณ์เล่นแล้ว
นึกว่าเป็น1-1เข้ามาแพ้มีเราไม่
ฮู้ฮู้
นี่นี่แอนเนี่ยสองตัวเนี่ยจะตายไม่เอาเนี่ยตายโอ้โหตัว
อุ้ยกูปั่นทันโอ้โห กูเกือบแตกไอ้สัส
ลายไม่ทันสักตัว
ได้แล้วว่ะบีก็โดนว่ะ มึงขาดกูหน่อยดิปามขาดกูหน่อย สวัสดี21คนดูครับผมเดี๋ยวนี้รอเดี๋ยวนี้รอตะเป้
อย่าไปเชื่อมันครับรับปากอะไรส่งๆคนเนี้ย
รู้ได้ไง
เดี๋ยวกลางคืนก็เมาไม่ไหวแล้ว
Thank you น้องโน่ กู85ดาวนี้กูจะไม่ด่ามึงว่าลิงอีกแล้วเพื่อนกูสัญญา
ด่าว่าอะไรแทน
ด่าว่า ไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะเดี๋ยวมันไม่รู้จักไม่เอา
<laughs>
กำลังไปเรื่องของมึงอ่ะไอ้โลดไอ้สัตว์
เฮ้ยสตรีมเมอร์แถวด่าคนดูครับเนี่ย
สวัสดี22คนดูครับ
อ้าว
คุณอย่าทำตัวเป็นมาร์คฟันเหล็กดิครับพูดจาไม่เพออะ
โหเปรียบเทียบกับหมาฟันเหล็กครับ
นั่นไหนบอกมาร์คฟันเหล็กเล่นอยู่เซิร์ฟนี้ไง
เฮ้ยผม ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเจอนายเลย
แต่ผมไม่ฟันเหลืองนะครับแต่ผมเป็นฟันเป็นแมงครับผม
เครียดเลยเหี้ย
เหลือเด่นแล้วมั้ง
จะไปไหนสัตว์จะไปไหนฮะ FBI Open Up ไอสัตว์เอ้ยมาเข้าหลังปั๊ม
โอ้บีโดนอย่างเงี้ย โดนสิง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคืนนี้กลับไปเล่นด้วยถ้าไม่หลับมึงก็อย่างเงี้ยทุกรอบอ่ะ บอกจะ กูก็สาจองที่ในกิวไว้ให้กูก็โดนด่าอยู่เนี่ยมึงก็ไม่มาสักที สัตว์เอ้ยฉลาดซะหน่อย
เนี่ยวันนี้เนี่ย โควิดขึ้น20,000นี่ผม เซ็งมากเลย
โอ้ยมันเกิน20,000นานแล้ว
มันเกินไปนานแล้วแต่ว่าประสิทธิภาพในการตรวจมันไม่ได้
ทั้งประเทศมีเท่าไหร่อะถามหมอดิ
ตรวจ
50,000 เองอะ
หมอขาดอ่ะเออ
ตรวจ ตรวจตรวจวันละ
ตรวจวันละ 50,000วันหนึ่งอะสามารถตรวจยืนยันผลได้50,000เคส
ตรวจวันละ 30,000
ขอบคุณครับตาเป้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วออกมา 20อะ20จาก 50 มันคือ40%แล้วอะมึงคิดดูดิถ้าตรวจได้100,000เคสก็วันละ40,000
เดี๋ยวผมรอวันนี้ เดี๋ยวผมรอตาเป้วันนี้
ตอนนี้หมอบอกว่าทุกๆ1,000คนที่มึงเดินสวนกันในกรุงเทพอะ ต้องมีหนึ่งคนเป็นอย่างน้อยเป็นโควิด
อุ้ยอุ้ยหลบไม่ได้ด้วย
บีบีบี
จะได้กลับไปทำงานเมื่อไหร่เนี่ย
กูตายว่ะ
คุณนายก็ยังฝืนเดินเข้า
ไม่เห็นออกไถอะดิเฮียเอ้ย
ประตู แบบ กระเสือกกระสนที่จะเข้าอ่ะ
เห็นหมด
ไอ้เหี้ยนั่นก็ไอ้เหี้ยนั่นก็ body block body block ไม่ให้
ไอสัตว์ สวัสดี17คนดูครับพูดคุยกันได้ขอบคุณมากตาเป้50ดาวเดี๋ยวนี้ผมรอ โอ้มึงให้มันยึดบีได้ไงปาล์ม unit หมดไอ้เหี้ย
นี่คนเติมเบอร์นี่ไปหลักแล้วเหลือ300เองตะนายมันยึดไปเถอะ จะเดดแมท
เอาเหรอ ไม่ถ้าเดนแม็กกูจะได้เก็บมาไว้เหี้ย ว่ามันจะมา supply ปะ มานี่ไงตัวหนึ่ง
ไม่มาหรอกมันติดอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เนี่ยอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
นะ
มีใครอยู่งี้วะไม่มีเว้ย ไม่มาไม่มาไปแล้ว
สะพายบีมันจะไปแล้ว
เออเห็นละ เพื่อนแม่งกันโหดว่ะ
สะพายบีสะพายบี
โอเคโอเค
มันขึ้นซีไปแล้ว
เฮ้ยสี่ตัวมีแต่ตัวไม่มีนั่นเลย เดี๋ยวให้มันยึด
เดินไป
ทับพายกูไหมล่ะเออ ยุ่งจริงๆเลย
ไม่ยิงมันวะ
ตายไหม
เพื่อนมันช้า
กอด ถ้าพายเข้าอ่ะ ชุดใหญ่เลย
พี่ดิ
สวัสดีครับที่ปกคนดูพูดคุยกันได้ครับผม ดูดเดือดเลือดพล่าน ตามถ้าพายเข้านะ ฝากด้วยปาล์มเฮียนั่นน่ะ
ปาร์ตี้ฮีโร่นะผม
โอ้ยเต็มเลยเฮียตีโค้งเลยสัตว์
ว้าวว้าวมันยึดเลยแล้วปั๊มคิวอ่ะ
ห้ามยึดเหรอ โอเคโอเค
ยึดไปเท่าไหร่เหลือ200
เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยกันดิกันดิกันดิเอาดิมึงกับกูเนี่ยสองคนอ่ะ
อ่ะ
ได้ Terminator ว่ะ
ได้มาเท่าไหร่
ออกสเนลเชล
เฮ้ย
หันไปฆ่าแม่งเลย
อันนี้ที่ผสมเอง
เออจำได้
เฮ้ย
เข้าสองทางหนึ่งกูเข้าสองทาง สวัสดี17คนดูครับ
สปีด 37
เข้าก่อน
เข้าสองทาง
โดนธนูยิงโดนธนูยิง
ห่วยใช่ไหมสปีด37
แค่ไม่แพง ไม่ห่วยหรอก
มันยังดี
ขายเลยครับ รออะไร
ไม่ลองเล่นกันเหรอเผื่อชอบ
เออ
ผมเคยเล่นแล้ว
เอาแบบ Terminator แท้แท้แท้ดิ
กันให้หน่อย
ไม่ใช่แบบครึ่งๆกลาง
เนี่ย
What
แอดจะเห็นนะเห็นแอดไหมเห็นแอดปะ
ทำนึงไอ้เหี้ยกู หมุนติดกับไอ้เหี้ยกล้องควยเนี่ย
หนีแล้วประมาณนี้
หนีมาแล้ว
โอ้จะยินR1เคี้ยมากเลย
ให้แม่งยึดเลย
11ตัวว่ะ
มันมีตัวอยู่ข้างบนตัวนะ
จามาโดเนทให้กี่ดาววะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเกือบ500 ดาวแล้วน่ะ เอาเงินลูกมาให้ปะวะปะไอ้จ้า อยู่ปะเนี่ย
บนหอคอยมีตัวเนี่ยนี่
เห็นแล้วอยู่ข้างบนอ่ะ จ้าไปแล้วแน่เลย ไอสัตว์ต้องเป็นของกูตัวเนี้ย โดนแย่ง หมดแล้ว สวัสดี18คนดูครับ
ตายรวยๆเฮียไม่น่าไปเหยียบเมื่อกี้
เงินเมียครับอุ้ยโหจ้าเอาเงินเมียมาเลยเหรอ โดนกี่ทีเนี่ย <laughs> ไม่รู้
อะไร
จะตอบแทนยังไงวะจ้า ขอได้ไหมขอได้ไหม ห่วยไม่แม่นพอไอ้เหี้ย เอาว่าวัยรุ่น โอ้ยปืน เอา damage มาแลกไอ้นั่นน่ะ
โอ้มีม้าอีกมีม้า
ม้า
นี่ม้าทิ่มไปดิ
ขอได้ปะโบ๊ะเต็มหน้าแม่กูแม่นปะปาล์ม
พอได้อยู่
<laughs> ก็พอได้ ขอไอ้เนี่ย โบ๊ะอีกหนึ่งดอก ขอไอ้เนี่ยโบ๊ะ <laughs> 15
นี่คอนตัวนี้คอนเห็นไหม ตายเนี่ย
16ไอ้สัตว์
มีหอกหอกงัวหอกงัว ไปไหนวะหาไม่เจอครับ
17 20 20 20
นี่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 ไอเนี่ยแทงมาดิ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 เออ
18 18อีก2ตัวอีก2ตัว
ไอ้นี่แหละ20 ศูนย์เหรอ
20 0โอ้โหโดนลาดไอ้เหี้ย
อ้าว ได้ด้วย
โอ้โห MVP ว่ะ